ต้องรู้แจ้งในธรรม นะ ต้องเข้าหา จำไว้ ไม่ใช่อยากพ้นทุกข์ไม่ใช่อยากหาแต่สุขสบาย ไม่ใช่ นี่เป็นวิสัยของของการอยู่เหมือนกัน คนอื่นเขารู้ว่ามันปวดท้อง คนอื่นเขาไม่รู้ปวดยังไง ปวดได้ยังไง นั่นแหละคำว่าคำถามคือคำตอบ ให้รู้ทันมัน เออถ้าคุณไปหาคำตอบมันก็จะมีคำถามใหม่อยู่เรื่อยๆวนอยู่เงี้ยถามมากี่ภพกี่ชาติ เพราะตัวคำถามเนี่ยคือตัวจังไร คือตัวสงสัย คุณจะสิ้นสงสัยก็เพราะคุณรู้ตรงนี้คุณจะหาคำตอบแค่รู้มันเฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องให้กูอีกแล้ว เข้าใจไหม อันนี้คือ ธรรมะธรรมที่เนาะ เออเอาไว้ต่อก่อน เตรียมตัวกินข้าวกัน ไม่ลุก เอามา
โลก เราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชีแล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่เจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ วัน ตอนที่ครูบาอาจารย์และแม่ชีกำลังพิจารณาอาหารนี้เนาะ หลวงตาก็จะพูด สัพเพเหระ หวังว่าจะเป็นกำลังใจหรือเป็นประโยชน์ ไม่มาก ทำใดๆ ถ้าไม่ทำ ทำความนี้หมายถึง มือปฏิบัติ นะ ถ้าไม่ลงมือปฏิบัติ นะไม่ลงมือเดินทางเราจะไม่ถึงจุดแห่งทางนั้น นะ เพราะฉะนั้นการเดินทางนะเดินทางเนาะ เอ่อ เราต้อง ลงมือเดินเองเนาะปฏิบัติเอง และก็รู้เองนะ ถึงเรียกว่าใช้คำว่าปัจจัตทังเวทิตโบวินยูหิเนาะ อ่าคือรู้เฉพาะตนนะ เพราะฉะนั้นไปคนเดียว มาคนเดียวเนาะ อ่า อ่าเพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราต้องพึ่งธรรมะ คือพึ่งตนอัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตนศึกษาตน นะ เอาชนะตนเนาะ อ่านี่เห็นไหมเอาชนะใจตนขัดเกลาจิตใจของตนเอง นั่นแหละเรียกว่าปฏิบัติธรรมเนาะ ธรรมะ ซึ่งมีอยู่ในตัวทุกคู่คน นะ อ่าเราต้องค้นหาที่สกลกาย นะ ที่ตัวเรานี้แหละ นะ ไม่ได้อยู่ห่างเลยสวรรค์นิพพานจักรวาลต่างๆอยู่ที่ใจเรานี้แหละ นะ มา มันจะไกลได้ยังไงมันอยู่ข้างในเนี่ย ถ้าไกลมันก็ต้องอยู่ทวีปอเมริกานั่น ฮะนิพพานมันอยู่ที่ใจนี่แหละ นะ กิเลสก็อยู่ที่ไหน ธรรมะก็อยู่ที่นั่นแหละ เนาะเพราะฉะนั้นเหตุปัจจโยก็คือเหตุอยู่ตรงไหนล่ะให้ไปดับที่เหตุเนาะ เออ อ่ะ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเรา จงมีสติเจริญสติ นะนำเอาพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้า มาลงมือทำลงมือปฏิบัติ นะ ให้ถึงพร้อมนะให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนะ อ่าเพื่อความเจริญเจริญรุ่งเรืองแห่งศีลสมาธิปัญญา เนาะ อ่าเพื่อเข้าให้ถึงศีลให้เขาถึงจิตถึงใจ เข้าถึงใจเข้าถึงศาสนาเห็นไหม เพราะใจเรานี่แหละคือศาสนา อ่ะ ใจคนเสื่อมจากความดีความงามจากศีลจากธรรมนั่นแหละคือศาสนาเสื่อมจากใจคนนั่นเองเนาะ ขอให้ตั้งอกตั้งใจเด้อมีอะไรไหมน็อต
มีการมีคนฝากกระดาษมา
ไม่รู้ครูบาสิทธิ์เอาไว้ไหนมัน
ว่าติดกระดาษที่ที่
ข้อที่สามที่มีอีดำถามมาขอละเพื่อนเนาะ แล้วใคร บ้างล่ะคะหลวงตาที่มีส่วนในการเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมนั้นตัวเราเองที่จะเปลี่ยนแปลงกรรมะคือการกระทำเนาะเราจะเปลี่ยนแปลงการกระทำของตัวเองพฤติกรรมของตัวเองนั่นแหละเรียกว่าแก้กรรมของตัวเอง การแก้กรรมเปลี่ยนพฤติกรรมกายเปลี่ยนการกระทำนั่นแหละเรียกว่า ตัวเราเองเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงได้เนาะเออ โทษของแต่ละคนผู้ที่มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงเส้นทางวิบากกรรมคนอื่นมีอะไรบ้างฮะ อ่า กรรมมูนาวัตติโลโกเนาะ อ่าใครมีกรรมเช่นไรประพฤติเช่นไรก็เป็นกรรมเช่นนั้นเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงแทรกแซงได้ เพราะฉะนั้นเป็นคำถามเดียวกันเนาะ อ่าคำถามทั้งหมด อ่าเนาะ อ่า อ่าก็ขอให้อ่า อ่า มันถามว่าหลวงตาเคยบอกว่าจงเห็นแก่ตัวหนูจึงตัดสินใจ บ่งบอกโกนผม ที่บ่งบอกว่าตัวเองต่อไปนี้หนูจะหาคำตอบเพื่อตัวเองเท่านั้น อ๋อ เนาะ ถูกต้อง เราต้องหาตัวก่อนพระพุทธเจ้าเห็นไหมค้นหาตัวก่อน แต่ค้นหาตัวแล้วรู้แจ้งในตัวแล้ว นะ อ่าต่อไปก็จะพ้นออกจากตัวได้เห็นไหมไม่มีตัวตนเป็นอนัตตาแต่ต้องหาตัวก่อน อ่าพระพุทธเจ้าเคยสอนกับคนที่ขั้นอนุบาลหรือคนที่ยังไม่ปฏิบัติท่านบอกว่าให้ค้นหาตัวคนก่อน แต่ถ้าไปสอนขั้นปรมัตถธรรมบอกว่าเป็นอนัตตาไม่มีตัวเห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นธรรมะเนี่ยมันมีหลายอย่าง นะเหมือนเราเรียนเนี่ยมีประถมมีมัธยมนะมีอ่าปริญญาเนาะ เออ ธรรมะก็เช่นเดียวกัน เมื่อรู้แจ้งในตัวค้นหาตัว เราจะเห็นว่าต้นเหตุก็คือตัวนี้ นะแล้วมันก็สลัดละออกไปของมันเองเนาะเรียกว่าสิ้นแห่งตัวตนนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นคำถามพวกนี้ วนกลับมาก็อยู่ที่ตัวเรานี่เองที่ใจเรานี่เองคือที่เหตุนะ ต้องดับที่เหตุนะ เออ เรียกว่าสมุทัยนั่นแหละเหตุของทุกข์นะ เออ เพราะฉะนั้น อย่าไปดับที่ไหนคนไหนทุกข์คนนั้นต้องดับเองเนาะ อ้าวพอละมั้ง
เขาโอกาสหลวงตาคำถามหนึ่งครับจากไลฟ์สดครับ จากคุณโดมครับ อยากขอโอกาสถามหลวงตาว่าหลวงตาจะปฏิเสธอย่างไร เมื่อมีคนบอกว่าหลวงตาผ่านการเข้าถึงนิพพานแล้ว
ฮะ
หลวงตาจะปฏิเสธอย่างไรเมื่อมีคนบอกว่าหลวงตา เข้าถึงนิพพานแล้ว
อ่า พระพุทธเจ้าก็ไม่เคยปฏิเสธ แต่ท่านก็มีนัยยะบรับทั้งปฏิเสธอยู่ในตัวของเราท่านเองเนาะ ที่จริงการเข้าถึงที่จริงไม่มีใครเข้าถึงหรอก มันเป็นภาษา เพราะนิพพานไม่ใช่รู ไม่ใช่เมืองไม่ใช่ถ้ำ นะ นิพพานนะคำว่านิพพานแปลว่าดับแปลว่าเย็นแปลว่าสิ้นแห่งความเป็นตัวตนนะมันเป็นภาษาคำว่าเข้าถึงแต่ปฏิเสธอย่างไรก็ได้ หรือไม่ปฏิเสธก็ได้เนาะเออเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาเนาะแต่คนที่ถามก็คงอยากมีความมั่นใจ นะ นะและหลวงตาก็มั่นใจตัวเองนะ ว่าหลวงตาไม่มีใจไง เหรอจะเข้าถึงไม่เข้าถึงไม่ใช่ประเด็นเนาะขอให้พวกเธอมั่นใจในธรรมของพระพุทธเจ้าเนาะส่วนหลวงตาจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะเนาะแต่พวกเราเนี่ย ที่ยัง บำเพ็ญอยู่ที่ทางเจริญอยู่เนาะก็ขอให้ทำให้ถึงที่สุดเนาะแล้วจะรู้เองว่ามันจะเป็นอะไรไหมว่าที่จริงไม่ได้เข้าไปหรอกนะ คำว่าประตูเนี่ยประตูเนี่ย ประตูนิพพานอย่างเงี้ยมันเป็นภาษา แหมงั้นคนก็เข้าไปเองเปิดประตูเข้าไปสิถ้ามันเป็นประตูอย่างนั้นนะเนาะอ่า อ่านิพพานังปรมังสุขขังอย่างเงี้ย ที่จริงคำว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง คำว่ายังสุขอยู่เนี่ยนิพพานก็เป็นอารมณ์สินะ อ่าการว่าเป็นสุขคือท่านพ้นออกจากเหตุแห่งทุกข์นั่นเองเนาะเราต้องเข้าใจเรื่องภาษาด้วย อ่าเมื่อมันทำลายต้นเหตุแห่งทุกข์แล้วก็เรียกว่าบรมสุขก็ได้ นะ แต่ที่จริงมันไม่มีใครสุขใครทุกข์ละถึงตอนนั้นเพราะไม่มีตัวตนเนาะอ่าเพราะเป็นสุญญตาเป็นอนัตตานั่นเองเนาะอ่าก็ขออนุโมทนากับคนที่ถามเนาะอ่าอ่าหวังว่าจะทำตัวให้รู้แจ้งซึ่งนิพพานจริงๆเนี่ยเนาะขอสาธุการไว้ทำตั้งใจรับพรเนาะ ยะถา ริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังขิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรรัสโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสา อ่าใช้แบบนี้เป็นตะขังเนาะ